อันนี้พวกเรา
ฮะ
อืม
เดี๋ยวพวกเรา เอานมไปแจกพวกชาวบ้านละแวกใกล้เคียงกันดีกว่าไหม
อ่าก็ดีนะก็ดีนะ
เออดีดีดี
ก็ดีดี
ความคิดที่ดีเลย
ดี
ดีนะถ้างั้น เราจะเริ่มตอนไหนดีเราจะไปตอนนี้เลยดีไหม
เออไปดิไปดิ
ก็ไปกันเลย
เดี๋ยวเฮ้ย
โอเค
ใครมีรถเข็นบ้าง เข็นเพราะว่ามันเป็นเข่งเข่งเข่งแบบนี้ต้องใช้รถเข็นพากันไป
เรา
เออ
เรามีเรามีเรามี
อ๋อ
โอเคถ้างั้นเอารถเข็นไปนะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยว
อืม
เอานมใส่
เอานม ไปใส่รถเข็นก่อนแล้วพวกเราก็ นำหน้าไปเลยเนาะ
โอเคโอเค
เออไปเลย
เอาของเราพร้อมยัง
เอาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แล้ว
พร้อมอยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
แล้ว
เอาไปไปไป
ย
ใช่
โอ้โห
โอ้โห บรรยากาศรอบข้างอ่ะ
โอ้โห
เป็นก็ด้วย
บรรยากาศดีเนาะ
ใช่บรรยากาศดีมีพงหญ้ามีเสียงนกมีอะไรเยอะแยะเลยธรรมชาติ
อ่าดีดี ธรรมชาติ
เออเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะถึงถนนใหญ่ละ เราเดินกันต่อ
ใช่เลยกำลัง
ใช่ใช่
เราเดินกันต่อไปเรื่อยๆกัน
เอ่
เพราะว่า
เอานมไหมจ๊ะนมจ้า
อ
ทำค่ะ
พี่จ้านมจ้า
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนด้วยนะจ๊ะ ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนด้วยนะ
เฮ้ย เออ
อ๋อนั่น
พวกเราพวกเรา
น่าสงสารเนี่ย
น่าสงสารเฮ้ยเดี๋ยวไปหาป้าคนนั้นก่อนคุณป้าคะคุณป้า
เอานม
ว่าไงเหนอ
เออคือพวกเรา ไม่มีเงินนะคะพวกเราขอเป็น
เอานมมากิน
นมจืดนะคะเอาไปให้คุณป้าแทนได้ไหมคะ
แล้วคุณป้าก็เอาเงินไปขาย
เขาไม่มีเงินครับ เอาไปเงินมาใช้ครับ
ขอบใจพวกหนูหนูมากนะพวกหนูหนูนี่ใจดีจริง
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราเกรงใจค่ะ
ๆงั้นพวกเราลากลับก่อนนะคะป้า
เดี๋ยวครับป้าสวัสดีครับ
อะไรจ๊ะ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรยิบส่งเหรอ
อ๋อ
ทุกวัน
เอ๊ะกลับมาสักที
อ้าว ใช่แล้ว อืม ไหนๆก็ไหนๆละเอานมไปแจกเรียบร้อยแล้วแต่ว่านมมันเหลือเนี่ยเราว่าเอานมที่เหลือเนี่ยนำมาประกอบอาหารกันดีกว่าไหม
เอาไปให้คุณป้าไง แล้วว่าเอาไปให้คุณป้าอีกก็ได้นะ
เออดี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  อืม
แล้วว่าแบ่งเอาไปให้คุณป้าไง
แบ่งไปแล้ว
ก็
เรียบร้อย
ให้ไปแล้วไงคุณป้าเขาก็คงจะได้รับคุณป้าเขาก็คงจะเอาไปดื่มหรือเอาไปแจก เพื่อนเพื่อนบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแหละเพราะว่าลังหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
อืมใช่ เออ เรามีผงอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เอามาใช้เอามางับงับใช้ดูดิ อ่ะ แล้ว
สำหรับนมจืดเดี๋ยววันนี้เราว่า
อืม
เราจะเอานมจืดไปหมัก กับกล้วยแล้วก็นำเอาไปเชื่อมดีกว่า
เออมันดีดีดีงั้นก็โชว์ฝีมือของแต่ละคนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวใครชนะ เรามาตัดยิ่งฉิดกันนะฮะ ใครชนะคนนั้นได้ขึ้นโชว์พร้อมบอกวิธีทำนะฮะ
ได้ได้ได้
อ่ะพร้อมนะ
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามเต่ายิ
เป่ายิ
ง
งชุบ
ยิ
เฮ้ยเราชนะ
ง
ยิงชุบ
ใครชนะ
เราชนะเราได้ก่อน
อ่ะเชิญจ้า
วันนี้เราจะทำไอติมนมโรงเรียนง่ายมาก ง่ายมากๆก็คือเราจะ ฝานกล่องนมอ่ะคือเอาแกะตรงฝาออก แล้วก็เทนมออกใส่แก้วแล้วก็ เพิ่มความหวานให้นมนิดนึงก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอานมใส่กล่องโรงเรียนนมใส่กล่องนมโรงเรียนแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นก่อนที่จะแช่ตู้เย็นเนี่ยเราต้องเสียบไม้ก่อนนะ ถ้าไอติมแข็งตัวจะไม่มีอะไรตัก
อืม
เสร็จแล้วก็ไปแช่แค่เนี้ยง่ายมาก
อ้าว ทำไมถึงเรียกกันหมดเล่า
อืม
โอ้โห
อืมเสร็จแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
ก็เสร็จแล้วไง
ก็ดีเหมือนกัน
อ่าไหนไหนลองเอามาให้พวกเรากินสิ
อ่ะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยอืม
โอ้โหอร่อยจริงกันนะ
นี่อร่อยอร่อย สุดยอดสุดยอด
เนี่ยถ้าเกิดเอาไปกินตอนที่มันอากาศมันร้อนๆนะยิ่งดีเลยแหละ
ยิ่ง เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เจ๋วจริงๆด้วย
ว่ายังไงใหญ่วันนี้ใหญ่มีอะไรจะมานำเสนอพวกเราหรือเปล่าใหญ่
นั่นสิ เห็นนั่งกินตื้อๆอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ
อืม
ใช่
ไม่มีอ่ะ
อร่อยสิค่ะ
เราทำอาหารไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ อ่าแล้วน้องน้ำหวานราคาน้องน้ำหวานมีอะไรจะนำเสนอไหมอ่ะน้องน้ำหวาน
มีค่ะมีก่อนอื่นก็จะต้อง อธิบายก่อนว่า เมนูที่หนูจะทำในวันเนี้ยมันใช้แทนนมข้นได้ ถ้าเราไม่มีนมข้น
อื
เราก็ใช้นมอันเนี้ยแทนได้เสริมกับน้ำตาลอย่างเช่น
ม
ก็เอานมไปผสมกับโกโก้โอวัลตินหรือกาแฟก็ได้แล้วก็ ถ้าไม่มีนมข้นเราก็เอาไปผสมแล้วก็ถ้าอยากจะให้มันหวานๆอีกนิดนึงก็แค่เติมน้ำตาลด้วยอีกก็เท่านั้นเองก็กินได้แล้ว
อื
โอ้โห
ม อ่ะไหนไหนไหนโชว์หน่อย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 อุ้ย
ดีดีดี
สุดยอด
ได้ได้ได้
ว้าวกลมกล่อมกำลังดีเลย
นี่
นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปกินทั้งสองอย่างเลยนะทั้งนมไอติมนมแล้วก็ รวมถึงไอเจ้าตัวนี้ด้วยเอาไว้กินตอนเย็น
เอ๊ะเขาเรียกว่าเมนูอะไรนะน้ำหวาน
ไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
ล่าละ อ่า มาดูของเราบ้างดีกว่า นะฮะ ของเราจะเป็น ผงโกโก้นะฮะ วิธีทำก็คือ เอาผงโกโก้เทนมใส่เข้าไป จากนั้นใส่ผงโกโก้ลงไปเลย จากนั้น คนให้ใกล้ให้เท่ากันเลย
อืมน่ากินนะเนี่ย
หลังจากนั้นก็ลองเอาไปปั่น ปั่นจน ละเอียดแล้ว เราก็ใส่แม่พิมพ์เหมือนเดิม ใส่น้ำแข็งด้วย
ว้าว
อ่ะ ใส่แล้วเสร็จละไปแช่ตู้เย็นกันเลย
โอ้
เสร็จแล้วมือแรงจินถือมือแล้วหน่อยสิ
ไหน อือหือ
อืม
หอม
อร่อยดีนะ
หอมด้วยกลิ่นของโกโก้ด้วย
แล้วก็อร่อยดีด้วย
อืมใช่อร่อยมาก
อืมอร่อยอร่อยอย่างเนี้ยต้องเอาโกโก้ไปกินเยอะ เยอะหน่อยแหละ
อืม
ของเธออร่อยแต่ฉันว่าของฉันอร่อยกว่า
<laughs> เออ
อย่าเถียงเลยนะมันก็เมนูอะไรมันก็อร่อย
ของฉันอร่อยกว่า
ของเราก็อร่อยกว่าเฮ้ยของเรา
ด้วยไม่เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ของฉันอร่อยกว่าของฉัน
ก็อร่อยกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เยอะ
อย่าเถียงกันเลยนะเมนูทุกเมนูก็คงจะอร่อยแตกต่างกันไปนั่นแหละ
หยุดหยุด หยุดก่อนหยุด อย่าเถียงกัน
เฮ้ย นั่นไง เอ๊ะพวกเธอ ลองหันไปมองข้างหลังซิว่าใครมาน่ะ
ฮะ ครู
คุณครู
ครูจุ๋ม
คุณครูมา
เฮ้ยคุณครูมา <coughs> อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะครูจุ๋ม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวครูจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักนะคะนี่ครูแจ๋วค่ะ แล้วก็นี่คือครูอ้อยนะคะ
ฮะคุณครูสามคนนี้มันมาเยี่ยมบ้านพวกเรากันเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะวันเนี้ยครูได้ยินเด็กๆกำลังเถียงอะไรกันกำลังเถียงกันเรื่องอะไรกันอยู่คะ
ค่ะ
ดีค่ะ
เฮ้ย
พวกเรากำลังทำเมนูเกี่ยวกับนมค่ะ
กำลังทำเมนูเกี่ยวกับนมแต่ครูได้ยินว่าของฉันอร่อยกว่าของคนนี้ก็อร่อยกว่าของคนนู้นก็อร่อยกว่าไหนคุณไหนไหนลองให้
อ๋อก็พวกเรากำลัง โปรโมทว่าของใครอร่อยกว่ากันนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ครูอ้อยคะจัดการเลยค่ะช่วยชิมของพวกเด็กๆหน่อย
ไหนเอาเมนูแรกกัน
นี่ค่ะไอติมนมโรงเรียนนะคะ
เออ เข้าท่าดีเข้าท่าดี อ่ะมาคนต่อไป
อันนี้เมนูที่สองค่ะนมผสมกาแฟ
อ่ะ
อ่ะ คนต่อไป
ของหนูเป็นนมผสมโกโก้ค่ะ
อือหือเสียงหวานชนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาให้ครูทั้งสามคนเนี่ยรวบรวมคะแนนกันก่อนนะ เอายังไงดีคะครูอ้อย
เออ ครูว่าทั้งสามคนอ่ะ อร่อยเท่ากันอ่ะ ทุกคนเท่ากันหมดเลย ให้ทุกคนผ่านเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเถียงกัน
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่
เย้
ขอบคุณ
ะ
เย้ดีใจด้วยนะแล้วต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยงกันอีกนะคะเพราะว่า อาหารของแต่ละคนนั้นทุกคนก็มีฝีมือกันอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่รู้ว่าตัวเองยังไม่มีฝีมือก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะรับรองค่ะว่าคุณจะได้รับการยกย่องและได้รับคำชมจาก คนที่เป็นนักชิมเผลอๆพวกเราอาจจะได้เป็น เชฟระดับประเทศก็ได้ยังไงก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราก็เถียงกันได้ตั้งนานนะพวกเรานะ โอ้ย
นั่นนะสิ
อืม
เอาล่ะเดี๋ยวครูสามคนขอตัวกลับก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวครูจะมาเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวครูจะมีโอกาสครูจะมาแวะมาเยี่ยมใหม่ก็แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
อ่า และแล้วก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการประกอบอาหารในเรื่องของนมนมนมแล้วก็นมแล้วก็นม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 นะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ชอบตอนที่เถียงกันอะ
พูด พูดถึงเรื่องนม
น่าจะเอาปลาทูมากินคู่ด้วยเหรอ
ว่า
พูดถึงเรื่องนมพูดถึงเรื่องนมนึกถึงเพลงอะไรนะดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกัน
เรามาดื่มน้ำกันเถอ
เรามาดื่ม
นมกันเถอะ
ะ
นมกันเถอะ
อันนี้
ดื่มอย่าทำเยอะเยอะเอ๊ะดื่มแล้วอย่าทำเยอะอะไรนะดื่มแล้วอย่าทำเยอะเถอะ
อย่าทำเลอะเทอะ
มา มันคือมาดื่มแล้วจะทำเลอะเทอะ
แต่เราก็ทำเลอะเทอะอยู่ทุกวันทุกวันนะพวกเรานะเฮ้ยไม่ใช่ละ
ว่า
ยิ่งตอนที่เอานมไปผสมกับอะไรต่างๆอะข้าชอบทำนมหกอะ
นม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 เลอะเทอะหมดเลยอ่ะ
บางทีข้าก็ทำนมหกใส่ลูกตาย่าตอนนั้นย่าข้า ก้มลงมาจะดูดนมใช่ไหมแล้วข้าก็ เอานมราดหัวย่าข้าไม่รู้ว่าหัวย่าอยู่ตรงนั้นน่ะข้าจะเอาใส่แก้วอ่ะ
แล้วทีนี้คุณย่าว่ายังไงคุณย่าว่ายังไง
โอ้
คุณย่าก็เฮ้ยนี่หัวกูไม่ใช่แก้ว
ใช่
ทางวีรกรรม
ตอนนั้นข้าจำได้เลยว่าข้าจะทำโอวัลตินใส่นมไง
โอเค วันนี้ศศิภาเดอะมูฟวี่ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟังกันมาตลอดนะจ๊ะ แต่ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังมีอีก2ตอน
สำหรับวันนี้ศศิภาสตูดิโอก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะ เราจะมีอะไรมาให้ทุกคนฟังกันอีกคะ
เดี๋ยวเราจะไปฟังการแนะนำตัวของนักแสดงก่อนนะคะ เริ่มจากใครก็ได้ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่ออ้อมสุนิสาชื่ออ้อมนะคะไม่ได้ชื่อตรงนะคะอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปรู้อ้อมไปทั่วเลยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนค่ะ
อื้อหือเสียงตอแหลมาก
วันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดี
อันนี้พวกเรา
ฮะ
เดี๋ยวพวกเรา เอานมไปแจกพวกชาวบ้านละแวกใกล้เคียงกันดีกว่าไหม
เออก็ดีนะก็ดีนะความคิดที่ดี
เออดีดีดี
เลย
ดีดีดี
ดีนะถ้างั้น เราจะเริ่มตอนไหนดีเราจะไปตอนนี้เลยดีไหม
ก็ไปกันเลย
เออไปดิไปดิ เดี๋ยวเฮ้ย
โอเค
ใครมีรถเข็นบ้าง เข็นว่า
เรา
มันเป็นเข่งเข่งเข่งแบบนี้ ฉันใช้รถเข็นพากันไป
มีเรามี
อ๋อ
โอเคถ้างั้นเอารถเข็นไปนะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยว
อืม
เอานมใส่
เอานม ไปใส่รถเข็นก่อนแล้วพวกเราก็ นำหน้าไปเลยเนาะ
โอเคโอเค
เออไปเลย
เอาพวกเราพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวความแล้ว
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
แล้ว
เอาไปไป
ใช่
โห
โอ้
บรรยากาศรอบข้างอ่ะ เป็นก็ด้วย
บรรยากาศดีเนาะ
ใช่บรรยากาศดีมีพงหญ้ามีเสียงนกมีอะไรเยอะแยะเลยธรรมชาติ
เออดีดี ธรรมชาติดี
เออเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะถึงถนนใหญ่ละ
ได้เลย
ใช่
ไปเดิน
ใกล้ละ
ใช่
กันต่อ ไปเดินกันต่อไปเรื่อยๆก่อน
ใช
เอานมไหม่จ้านมจ้า
ว่า
นมค่ะ
พี่จ้านมจ้า
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนด้วยนะจ๊ะ ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนด้วยนะ
เฮ้ย เออ
อ๋อนั่นน่าสงสารน่ะ
พวกเรา เราสงสารเฮ้ยเดี๋ยวไปหาป้าคนนั้นก่อนคุณป้าคะคุณป้า
ว่าไงหนู
เออคือพวกเรา ไม่มีเงินนะคะพวกเราขอเป็น
เอานมมาที
นมจืดนะคะเอาไปให้คุณป้าแทนได้ไหมคะ
แล้วคุณป้าก็เอานมไปขาย
ไม่มีเงินครับ จ่ายเอาไปเงินมาใช้ครับ
ขอบใจพวกหนูหนูมากนะพวกหนูหนูนี่ใจดีจริง
อืมเข้าใจ
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราเกรงใจค่ะ
ๆงั้นพวกเราลากลับก่อนนะคะป้า
เดี๋ยวครับป้าสวัสดีครับ
กินอะไรยี่จ่องเหรอ
อ๋อ
ทุกวันก็ไปสิริ
โอเค
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเหรอ
หาจะกิน
คืออะไรเหรอ
ขำแล้วเสียงดังอ่ะเข้าอ่ะ